สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องหวยลาวนะครับทุกทุกท่านกันเลยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในที่ในงวดของในวันพุธนะฮะสรุปในงวดที่แล้วก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับชุดสรุปไม่เข้าแต่แต่แต่ไม่เข้าก็อ่ะก็ยังมีสูตรที่เข้าอยู่นะครับเดี๋ยวในวันนี้เดี๋ยวมีเลขทูปให้นะครับเลขทูปก็ติดตามได้นะครับ ในคลิปนี้เลยนะถ้าใครได้ดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะฮะก็จะได้รู้ได้เห็นนะว่าเลขทูปเนี่ยเป็นเลขไหนนะครับให้ไปอยู่ในคลิปนี้แหละเลขทูปนะฮะก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆกับเลขทูปแล้วกันนะนานๆไปจุดขอที่ไปขอกับปู่นะฮะองค์ปู่นะก็หวังว่าจะโชคดีแล้วกันนะอ่ะรอติดตามกันในคลิปนี้แหละนะสำหรับในเลขทูปหวยลาวนะครับล่าสุดเนาะหรือใครอยากจะไปจับกับหวยไทยก็ได้เนาะอ่าเอาอ่ะก็ขอให้โชคดีกับเลขทูปแล้วกันติดตามได้ในคลิปนี้แหละนะครับอ่ะมาดูในสูตรนะครับสองหนึ่งสองสองนะฮะก็เข้าผลในงวดที่แล้วนะก็จะออกไปนะครับในที่ในสองสี่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับคุ้นๆนะเนาะ เลขนี้นะครับ เลขดังทางสปป.ลาวหรือเปล่าเก้าเก้านะครับทั้งสองสูตรนะครับสูตรในสูตรนี้หกชุดนี่เลขเด่นก็ยังมาอยู่เนาะสองนะครับเนาะสามตัวมาหนึ่งตัวนะครับมาดูในล่าสุดนะฮะสลับในสูตร สอง หนึ่งนะครับสูตรสอง หนึ่งนะในงวดนี้นะครับก็ได้นะครับในเลขนี้ สอง หนึ่งก็อ่ะก็เริ่มเข้ามาอยู่นะสูตรช่วงนี้นะครับเนาะอ่ะงวดที่แล้วก็มาเก้าเก้านะ ล่าสุดหนึ่ง สองในหลักสิบและหลักหน่วยเป็นเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับจับสองตัวนี้ก็จะได้นะครับในที่ในหนึ่ง เก้า หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งแล้วก็หนึ่งสองสองเก้า สองศูนย์นะครับสองหนึ่งแล้วก็สองสองนะครับสลับในสูตรแรกสองหนึ่งนะฮะมีสองหนึ่งก็ต้องมีสองสองนะครับสลับในสูตรสองสองเข้ามาสามงวดติดๆแล้วนะครับใครนำสูตรนี้ไปจับช่วงนี้ก็ได้เฮเฮงเฮงปังปังกันนะครับเนาะก็ถือว่ามาตรงๆนี่สามงวดติดๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งหนึ่ง นะครับห้าหนึ่ง เก้าเก้าเนี่ยเนาะ สามงวดติดนะครับเนาะอ่ะยินดีด้วยเนาะใครที่นำไปจับนะฮะนำไปติดไว้นะสำหรับในสูตรนี้ส่วนนะครับล่าสุดในหลักสิบเป็นสี่กับห้าหลักหน่วยเป็นสาม สอง หนึ่ง ศูนย์นะครับทั้งสองสูตรมันชนกันไหมในงวดที่แล้วนะฮะชนกันในที่ในหก เจ็ด แปด เก้านะถ้ามันชนกันแบบนี้มันก็มีโอกาสที่จะมาล่าสุดชนกันในที่ในศูนย์ หนึ่ง สอง แสดงว่าเน้นศูนย์ หนึ่ง สองแล้วกันนะในงวดนี้นะครับจับสูตรนี้ขอให้เป็นงวดที่สี่แล้วกันแล้วก็จะเป็นในที่ในสี่ สาม สี่ สอง สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์นะ ห้า สาม ห้า สอง ห้า หนึ่งแล้วก็ห้า ศูนย์นะครับ นี่แหละนะมันช่วงเวลาที่มันเข้านะครับ ช่วงเข้าก็เข้ายาวๆนะแบบนี้แหละช่วงหลุดก็หลุดยาวๆเหมือนกันนะแต่ส่วนมากถ้ามันได้หลุดนี่หลุดยาวๆเลยนะครับอ่ะยาวๆอ่ะยาวๆนะครับนะ ส่วนหกชุดนะฮะสูตรนี้หลักหน่วยก็เข้าดีนะครับล่าสุดหลักหน่วยก็ศูนย์ หนึ่ง สองเหมือนเดิมเหมือนในงวดที่แล้วนะครับหลักสิบเนี่ยเหมือนในงวดที่แล้วเลยสูตรนี้นะครับชุดเดิมนะครับสูตรคำนวณได้แบบนี้แหละนะครับเป็นแปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สองนะครับเก้า ศูนย์ เก้า หนึ่งแล้วก็เก้า สอง นะฮะสำหรับในสูตรสองตัวนะครับทั้งสามสูตรนี้นะครับเนาะอ่ะนี่เลยนะครับเอาสูตรไปติดตามนะหรือใครไม่ถูกใจในชุดสรุปนะครับก็เอาสูตรนี้แหละไปจับนะครับเนาะอ่ะหรือใครอยากดูในชุดสรุป ดูกันได้ในคลิปนี้แล้วก็เลขทูปด้วยนะครับ
อ่ะนะฮะก็หลังจากที่ได้ดูนะฮะสูตรกันไปแล้วก็มาดูนะครับสำหรับในชุดสรุปกันนะสำหรับในชุดสรุปในวันที่แล้วไม่เข้านะฮะเนาะอ่ะวันนี้วันพุธก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับในที่ในหวยลาวพัฒนาเนาะอ่ะวันนี้มีเลขทูบด้วยนะเลขทูบก็ได้ดูกันในคลิปนี้แหละนะฮะก็ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเนาะจะได้รู้ว่าเลขเด่นเลขทูบตัวไหนนะครับลาวพัฒนานะครับสำหรับในวันพุธที่ยี่สิบสามนะครับเมษาเนาะอืมตั้งแต่ที่หวยไทยออกนี่หลังจากนั้นหวยลาวไม่เข้าเลยนะครับเนาะฮะเมื่อนี้แหละนะฮะขอให้ถูกขอให้เข้าแล้วกันนะครับเนาะอ่ะวันนี้ให้ไปที่หนึ่ง หก สี่นะฮะเด่นหนึ่งเด่นหกเด่นสี่นะฮะจะมาเลขไหนนะครับจะหนึ่งไหมหรือจะหกหรือจะสี่นะครับถ้าถามว่าผมชอบเลขไหนที่สุดเลยนะฮะก็จะเป็นในที่เลขหนึ่งกับเลขหก หนึ่งกับหกวันนี้ชอบนะฮะเนาะอ่ะถ้าใครชอบก็นำไปซื้อนะฮะนำไปจับนำไปติดไว้แล้วกันนะครับส่วนนะครับในจับคู่นะฮะก็จะเป็นในที่ได้หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ในหนึ่ง สามนะฮะสำหรับในเด่นหนึ่งนะฮะก็ขอให้มีนะฮะก็ขอให้มาขอให้ถูกโชคดีแล้วกันนะครับสำหรับในเด่นหนึ่งก็หกชุดนี้นะฮะหรือใครชอบในเด่นหนึ่งก็อ่ะติดไว้ซื้อไว้แค่นี้ก็ได้นะครับส่วนนะฮะในที่ในอีกชุดหนึ่งนะฮะก็จะเป็นในที่ในหก หนึ่ง หก สอง หก เก้า หก แปด หก สี่นะฮะแล้วก็จะเป็นในที่ในหก สามนะครับสลับในชุดในเด่นหกนะก็ขอให้ถูกโชคดีแล้วกันนะครับสลับในหกนะครับเฮงๆปังๆนะครับแล้วกันนะสลับในวันนี้นะต่อไปนะครับก็จะเป็นที่ในตัวกัน กันไว้ในสี่นะครับสี่ เจ็ด สี่ หก สี่ หก หก สี่อืมให้ซ้ำกันตัวนี้ สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ ห้าอืม เพราะว่าให้สี่ หกซ้ำกันนะแล้วก็สี่ แปด ห้า แปด ห้า เจ็ดแล้วก็ห้า หกนะ ก็ชอบเลขห้าด้วยเนาะวันนี้นะครับก็เลยจับมาใส่ในชุดเดียวกันในเด่นสี่นะครับหรือใครชอบในตัวกันนะก็นำไปจับไว้ติดไว้หกชุดคนจะถูกนะฮะไม่จำเป็นต้องไปซื้อจับไปหลายตัวเด้อนะครับเนาะอ้าวอ้าวอ้าวเลือกเอาตัวที่ชอบแล้วกันนะฮะถ้าผมรู้ว่ามันจะออกตัวไหนก็ให้ตัวเดียวไปแล้วเนาะเออเอาไปดูเป็นเพียงแนวทางแล้วกันนะครับเนาะใครที่ถูกโชคดีก็อย่าลืมนำเงินที่โชคดีถูกหวยไปทำบุญทำทานด้วย นะครับศูนย์ สี่ แปด ห้า สี่ เจ็ดนะฮะแล้วก็แปด ห้า หกนะสามตัวนะฮะสามตัวสามชุดติดไว้แล้วกันนะฮะและนี่ก็จะเป็นนะครับสลับในแนวทางในสามตัวนะครับติดไว้น้อยๆพอได้ลุ้นนะครับอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นที่ในสอง แปด ห้า หนึ่ง หก สองนะครับแล้วก็สาม หนึ่ง เจ็ดนะครับ อ่ะก็ขอให้ถูกโชคดีแล้วกันนะครับเนาะและนี่ก็จะเป็นแนวทางวันนี้นะฮะสำหรับในหวยลาวนะก็ขอให้ถูกโชคดีแล้วกันหรือถ้าไม่จุใจอะไรไงก็ไปดูสูตรสามตัวกันได้นะครับขอให้โชคดีกับสูตรสามตัวแล้วกันนะครับ
อ่ะนะครับสำหรับในสูตรสามตัวนะครับเนาะในงวดที่แล้วนะครับก็สี่ร้อยเก้าสิบเก้านะอีกบาทเดียวก็ครบห้าร้อยนะครับเนาะอ่ะมาดูในงวดนี้นะครับทั้งสามสูตรนะฮะสำหรับในสูตรสามตัวก็เอาเป็นสูตรเดิมก่อนนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวงวดวันจันทร์เดี๋ยวมาเอาสูตรใหม่แล้วกันนะครับเราพูดเพราะว่าช่วงนี้มันมันก็ตัดก็ไม่เข้านะช่วงนี้อ่ะอาทิตย์นี้ก็เอาสูตรเดิมก่อนนะครับเนาะอ่ะหาสูตรสูตรแรกนะฮะสูตรสาม สอง สูตรสาม สองนะครับสูตรนี้ก็ หลักร้อยหลักสิบเนี่ยมาเลขเด่นก็บ่อยอยู่เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะมันก็โซนกันโซนกันโซนกันในสูตรห้า สอง นะครับ เนี่ย โซนกันในที่ในสามนะครับงวดก่อนก็ชนกันในสอง แต่งวดก่อนโน้นมันชนกันแปดกับเก้าเนี่ยมันก็ไม่มาเนาะอ่ามันชนกันมันออกก็มีไม่ออกก็มีนะครับเนาะอ่ะสูตรนี้นะครับก็จับสามตัวก็จะเป็นนะครับในที่ในเจ็ด เจ็ด สาม หก เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด สี่ หก เจ็ด สี่ เจ็ด แปด สาม หก แปด สาม เจ็ด แปด สี่ หก แล้วก็แปด สี่ เจ็ดนะฮะส่วนในเลขทูบนะครับอ่าเลขทูบนะฮะก็จะเป็นทูบนี้เลยนะครับเนาะก็นำไปจับกับรัฐบาลด้วยนะฮะสลับในทูบนี้ผมก็ไปขอรัฐบาลแหละนะครับเนาะอ่ะใครเผื่อวันนี้จะมาหวยลาวนะครับเนาะอ่ะก็ขอให้โชคดีกับเลขทูบด้วยกันนะครับเนาะอ่ะต่อไปนะครับก็จะเป็นนะฮะในอีกสูตรหนึ่งนะสูตร สามสองก็ต้องมีสูตรห้าสองนะครับสูตรห้าสองในงวดที่แล้วนี่ก็อ่ะเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบมาเนาะ หนึ่งกับสองชนกันนะครับ สูตรนี้นะครับจับสามตัวก็จะเป็นในที่ในสอง สอง หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง เก้า สอง สอง แปด สอง สอง เก้า สาม หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง เก้า สาม สอง แปด สาม สอง เก้านะครับสลับในสูตรนี้นะครับเนาะอ่ะสูตรนะครับทั้งสองสูตรนะครับต่อไปนะก็จะเป็นในที่ในสูตร หนึ่งเก้าสองนะครับสูตรหนึ่งเก้าสอง สูตรนี้นี่หลักสิบกับหลักหน่วยนะมาในเด่นบน ศูนย์กับหนึ่ง สี่ ห้าอ่ะมาสี่ สาม สี่ หนึ่ง สองมาหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์มาหนึ่งเนี่ย มักมาในหลักร้อยหลักสิบนะหลักร้อยหลักสิบในงวดนี้หวยลาวติดเจ็ด แปดแล้วก็ศูนย์ หนึ่งไว้แล้วกันนะครับจับสามตัวนะฮะในสูตรนี้ก็จะเป็นนะครับในที่ ในหนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์นะครับแล้วก็หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เจ็ด ศูนย์นะครับสอง เจ็ด หนึ่งเนาะแล้วก็สอง แปด ศูนย์ นะครับแล้วก็สอง แปด หนึ่งนะครับสลับในสูตรสามตัว อ่านะครับ เอ๊ะมันมีชนกันกับเลขทูบอยู่นะนี่ <laughs> นะ เนาะสูตรสามตัวมีชนเลขทูบอยู่เนาะนะครับก็ขอให้โชคดีเอาไม่แน่นะก็อาจจะโชคดีถูกสามตัวก็ได้นะมันชนกันกับเลขทูบเนาะสูตรสามตัวเฮงปังๆแล้วกันนะครับสำหรับในวันนี้นะครับสำหรับในหวยลาวพัฒนานะครับใครที่ถูกโชคดีแล้วก็อย่าลืมนะฮะนำเงินที่ถูกหวยโชคดีไปทำบุญนำทานด้วยเด้อนะครับเรื่องแบบนี้ใช่ว่าจะขึ้นอยู่กับผมผู้ให้เป็นเพียงผู้เดียวต้องขึ้นอยู่กับดวงของสมาชิกด้วยนะฮะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ